ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมครับได้ไหมเอ่ยสะดวกไหม
084
084
696
96
5217
5217นะ
ค่ะ
ข้างในนั้นก็บ้านเลขที่เดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่
พี่ห่วงเรื่องถนนใช่ไหมครับพี่
ทั้งทุกอย่างอะค่ะเพราะว่าทั้งถนนทั้งผลกระทบมลภาวะหรืออะไรทั้งหลายแหล่เพราะว่ามันเราเป็นชุมชนเล็กๆเนาะ
ครับ
แล้วมันใกล้กับครัวเรือนของประชาชนมากอะ
ครับ
มันใกล้เกิน
ครับ
อืม
อืม
แต่อย่างรถเข้าออกเราก็วันหนึ่งก็ไม่เกินเท่าไหร่ครับ10 เที่ยว
แต่ตรงเนี้ยปกติแล้วรถมันก็หลบกันไม่ได้อยู่แล้วไงคะ
อ๋อเพราะ
เห็นไหมคะว่ามันแคบ
มันแคบถนนด้านหน้ามัน
อ่า
อืม
เดี๋ยวถามนิดนึงว่าตกลงเสาไฟฟ้าจบไปใช่ไหมคะไม่เดิน ไม่ปักเสาเพิ่ม ขนานถนน ขนานคู่กับอันนี้คือจาก ที่ชาวบ้านได้คัดค้านไว้ก็คือจบไปใช่ไหมคะไม่ปักเสาไฟฟ้าสองฝั่ง
เรื่องเสาไฟฟ้าทาง พวกผมอ่ะน่าจะไม่
ทั้ง ไม่รู้
ได้รับผิดชอบตรงนั้น
น่าละค่ะมันหลายอย่างเพราะปกติแค่รถเล็กตรงนี้เราก็สวนกันไม่ได้อยู่แล้วเวลา
ครับ
สัญจรปกติอะนะคะมันก็สวนกันไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องหลบเข้ามาเนี่ย
ครับ พี่ห่วงเรื่อง ถนนเรื่องสายไฟเสาไฟใช่ไหมครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องเสาไฟ
ใช่ทุกอย่างมลภาวะเอยแล้วมันใกล้ชุมชนมัน กำแพงเดียวแทบจะกำแพงเดียวกันกับหอพัก
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะงั้นมันก็ผลกระทบอะมันมีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมันเป็นขยะเนาะ
ครับ
ต่อให้เป็นขยะ RDF มันก็คือขยะ ใช่ไหมคะเพราะว่างั้นผลกระทบที่จะเกิดกับชุมชนอ่ะมันมีแน่นอน ค่ะ
คุณพี่ทางเราอ่ะมีเป็นตัวมาตรการให้คุณพี่ช่วย ดูช่วยพวกเราดูหน่อยได้ไหมว่าไอ้ที่เราเสนอมาตอนเนี้ย มัน เหมาะสมกับชุมชนเราไหมต้องเพิ่มเรื่องอะไรอีก ในมุมของเราอ่ะ
ก็ จริงๆแล้วอยากให้กระบวนการที่เขายื่นไว้กับศาลให้มันเรียบร้อยออกไปก่อนแล้วค่อยมาสรุปกันจะดีกว่า
อืมโอเคโอเค ได้ได้ได้
เพราะตรงนั้นมีชุมชนเขาเรียกร้องไปอยู่เนาะ
ครับครับโอเค
แล้วก็มีการฟ้องร้องกันอยู่ก็อยากให้กระบวนการตรงนั้นน่ะมันจบไปก่อน
อ่า อ่า
แล้วก็ค่อยมาว่ากันใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนั้นมันยื่นไปแล้วเนาะ
ค่อยว่ากันเนาะ โอเค ได้ได้ได้อันนั้นก็
อืมให้มัน
ไปตามกระบวนการของมันเนาะ
ใช่ใช่ให้มันให้ตรงนั้นมันถึงที่สุดไปก่อน ให้มันจบไปก่อนแล้วก็ค่อยมาว่ากัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
โอเค
มันจะดีกว่า
ได้ครับ งั้นไม่รบกวนเวลาแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ควรเวลาสั้นๆขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โควิดครับพี่ไม่ใช่โควิด
อ๋อ เอาโควิดไม่เอาค่ะ
ป้องกันโควิดป้องกัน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 โควิด
<laughs> โควิดไม่เอาค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังไงก็คงได้ลงมาคุยกันที่นะ
ค่ะ
โอกาสพวกเรา
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ